สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่ฟุตบอล ยูโรปาลีกเมื่อวานนี้ที่ลอนดอนนะครับอาร์เซนอลชนะโมไปสี่ประตูต่อหนึ่งไม่ยากนะครับอาร์เซนอลได้ประตูจาก เฮาเกนประตูตัวเองนาทีที่สี่สิบห้าบวกหนึ่งซินยานเข้าประตูตัวเองนาทีที่หกสิบสองเปเป้นาทีหกสิบเก้าวิลล็อกนาทีหกสิบแปดนะครับโมนำไปก่อนเลยจากเอลลิงเซนนาทียี่สิบสองนะครับก็กันเนอร์สก็ชนะสามเกมรวดนะครับก็ยังคงสถานะทีมเต็งทีมหนึ่งในการแข่งขันยูโรปาลีกต่อไปมันเป็นทีมเต็งจริงๆแหละนะครับบางคนอาจจะยังไม่เชื่อนะครับ ก็เป็นการเจอกันของสองทีมที่ชนะมาสองเกมรวดนะครับก่อนที่อาร์เซนอลจะชนะได้วิลล็อกซาก้าและเปเป้ก็น่าจะเป็นสามคนที่ค่อนข้างชัดนะครับจากเรตติ้งที่ออกมาไปกันที่ ลิสบอนนะครับเบนฟิก้าเสมอเรนเจอร์สไปสามประตูต่อสามนะครับ เบนฟิก้านำก่อนจากโกสันเข้าประตูตัวเองนาทีที่หนึ่งนะครับเฟเรราซินบานาทีเจ็ดสิบเจ็ดนูเยสนาทีเก้าสิบบวกหนึ่งนะครับเรนเจอร์สก็มีเข้าประตูตัวเองนะครับ คูปิโดกอนคาเวสนาทียี่สิบสี่นะครับเรนเจอร์ยิงเพิ่มจากคามาร่านาทียี่สิบห้าโมเรลอสนาทีห้าสิบเอ็ดนะครับนั่นหมายความว่าเบนฟิก้าตาม หนึ่งสาม แล้ว comeback สำเร็จนะครับ ก็อัลเฟรโดโมเรลอสนะครับเป็นนักเตะเรนเจอร์สที่ยิงประตูในยุโรปมากที่สุดตลอดกาลนะครับเป็นประตูที่ยี่สิบสองที่ยิงไปได้แต่อย่างว่าก็คือ เรนเจอร์สก็บางทีในสมัยที่เก่งๆบางทีไม่ได้มี รายการ ที่ยิงได้ง่ายขนาดนั้นแต่นี่มันยูโรปาลีกนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ยินดีกับ โมเรลอสนะครับ แต่ก็เป็นเกมที่ดีของเบนฟิก้าแหละนะครับเบนฟิก้าไม่แพ้ในยูโรปาลีกเลย ในบ้านนะครับยี่สิบสี่เกมแล้วนะครับเพราะว่าอย่างว่ายูโรปาลีกมาเมื่อปีสองพันเก้าแต่ยุคยูเอฟ่าคัพอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ก็ดีพูดถึงในส่วนของเบนฟิก้าน่าจะพอใจกว่านะครับอีกคู่หนึ่งลีลบุกชนะมิลาน สามศูนย์ นะครับยาซิซี่นะครับก็จัดให้นะครับแฮตทริกนะครับนาทียี่สิบเอ็ดจุดโทษ ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด นะครับก็น่าจะเป็นทีมดีเด่นเมื่อวานนี้ไปเลยนะครับสำหรับทีมลอลิงสามตัวนะครับ จริงๆสเปอร์สก็ เอาชนะไปได้เมื่อวานนี้นะครับก็สกอร์อยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับแฮร์รี่เคน ก็ยิงประตูที่สองร้อยให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วเล่นไปแค่ประมาณสามร้อยเกมเท่านั้นเองนะครับ ก็ จากสองร้อยเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับก็จากเกมยูโรปาลีกที่ชนะแชมร็อกโรเวอร์สจากไอร์แลนด์เมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับ เพื่อนร่วมทีมยังเป็นคาร์โลคูดิชินีเจลิเวอร์มอร์ อิอาโกฟาวเก้อยู่เลยอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ ยิงสามประตูในฤดูกาล สองพันสิบสาม สิบสี่ แล้วก็พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงสองร้อยน่าจะเป็นตำนานของสเปอร์นะครับขนาดโจเซ่ มูรินโญ่มาให้สัมภาษณ์เองเออในส่วนของเคนนั้นยิง เลสเตอร์ไปมากที่สุดนะครับในบรรดาทีมทั้งหมดซึ่งเคนก็เคยไป เล่นยืมตัวกับเลสเตอร์ถ้าจำกันได้นะครับ ก็สิบประตูยิงอาร์เซนอลนี่ก็เยอะเหมือนกันเวสต์แฮมก็เยอะนะครับสิบเอ็ดประตูนะครับ ก็ ใน ส่วนของเคนเองยิงประตูจากเท้าขวามากที่สุดนะครับก็ตามถนัดเนาะประมาณ ร้อยกว่าๆเนี่ยตามด้วยเท้าซ้ายแล้วก็ในหัวแต่ก็ส่วนใหญ่ยิงใน กรอบเขตโทษเป็นหลักนะครับอาจจะถึงเกือบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เคนอายุ กำลังจะยี่สิบแปดปีนะครับยิงไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับมีแค่เวนรูนี่ที่เยอะกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอย่างเชียร์เลอร์นี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าได้ซ้ำไปนะครับ แต่ว่าอย่างว่าเชเชเรอร์มาเล่นดีตอนอายุมากแล้วนะครับสถิติของทีมชาติอังกฤษนี่ก็อาจจะต้องใช้ความพยายาม เยอะกว่า นี้อีกหน่อยนะครับหรือสถิติของสเปอร์เองเพราะว่าอย่างที่ว่าสเปอร์มีนักเตะคนหนึ่งนะครับคือสเปอร์มีนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ดังมากๆก็คือจิมมี่กรีฟส์นะครับที่ยิงให้สเปอร์ไป สองร้อยหกสิบหกประตูตอนนี้เคนอยู่ที่สองร้อยน่าจะแซงได้ไม่ยากถ้าเอา สถิติประตูต่อเกมมาเทียบกันก็ตามกรีฟส์อยู่นิดเดียวนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับจิมมี่กรีฟส์ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับจริงๆสเปอร์มีระหว่างอยู่คนหนึ่งก็คือบ๊อบบี้สมิธนะครับเป็นผู้เล่นสเปอร์ในยุค ห้าสิบถึงหกสิบ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือคนที่มาก่อนกรีฟส์นั่นแหละเอาเข้าจริงที่ยิงไปสองร้อยแปดประตูในทุกรายการแต่ที่แน่ๆนะครับแฮร์รี่เคนก็น่าจะแซงทั้งสองคนในไม่ช้าแต่ว่าอย่างว่ากับทีมชาติอังกฤษหรือสถิติพรีเมียร์ลีกนี่อาจจะต้องใช้ ความพยายามมากกว่านี้เนาะอีกหน่อยนะครับ แต่นั่นแหละจิมมี่กรีฟส์นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลืมไปหมดแล้วนะครับ ไปอ่านเนื้อหาได้ใน บี บี ซี นะครับ ในส่วนของข่าวฟุตบอลอื่นๆนะครับก็มีบทมี บทสัมภาษณ์ของ บัลลงดอร์สามครั้งนะครับมาโก้ฟานบาสเทนนะครับบอกว่า เขาน่าจะเลิกเล่นเร็วกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บนั้นมันไม่ได้ส่งผลดีกับชีวิตเขาเลยนะครับมาโก้ฟานบาสเทนหนึ่งในกองหน้าที่ดีสุดตลอดกาลที่เนเธอร์แลนด์เคยมีมานะครับ ก็อาการบาดเจ็บอย่างที่ทราบก็คือตรงบริเวณหัวเข่านะครับแล้วก็ retire ไปด้วยวัยสามสิบปีนะครับก็ฟานบาสเทนเนี่ยถือแชมป์ยุโรปสโมสรยุโรปสองครั้งแชมป์ยูโรแปดแปด กับเนเธอร์แลนด์นะครับประตูที่สองนะครับที่ทำให้คนลืมความเก่งของไรนาร์ด ดาซาเยฟในประตูของสหภาพโซเวียตในสมัยนั้นนะครับ แต่นั่นแหละคือเขาออกให้สัมภาษณ์ว่าเขาน่าจะจบเร็วกว่านี้อีก แต่ก็นานาจิตตังนะครับ ฟานบาสเทนก็ ผมก็ยังใช้ตัวเขาในเกม FIFA ออนไลน์แต่ว่าเขาหายไปแล้วเพราะว่าปัญหาเรื่องว่าไปพูดเรื่องของนาซีเมื่อ ปีที่แล้วนะครับไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เหมือนกัน ในส่วนของฟุตบอลไทยเราต้องเอาข่าวฟุตบอลไทยมาเสิร์ฟ ถึงมือท่านบ้างนะครับ ก็เอ่อบิ๊กฮันนะครับนิติติยะไพรัตน์เผยว่ามาโน่เป็นหนึ่งในตัวเลือกของโค้ชเชียงรายนะครับ ก็มิติติยะไพรัตน์ประธานที่ปรึกษาของแชมป์ประเทศไทยตอนนี้เชียงรายยูไนเต็ดครับรองจ่าฝูงของไทยลีกเปิดเผยว่ามาโน่โพกิ้งอดีตเทรนเนอร์ของแบงคอกนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแต่ยังไม่ได้รีบร้อนนะครับกวางซงนะครับกลายเป็นทีมเนื้อหอมปัจจุบันมีกุนซือมาเสนอตัวแทนมาซามิทากินะครับมีชื่อของวินฟรีดเชฟเฟอร์ด้วยนะครับเป็นเป็นกุนซือที่ ในมุมของผมเขาแค่โชคร้ายเฉยๆแบบนะสมัยที่เชฟเฟอร์คุมทีมชาติไทยก็ถ้าคุณได้ชมเกมที่เจอสิงคโปร์ครับใน ซูซูกิคัพปี สองพันสิบสอง จะรู้สึกถึง ความสังกะตายของแฟนๆนะครับหลังจากที่ไทยชนะสิงคโปร์แค่ หนึ่งศูนย์ ในรอบชิงแล้วสิงคโปร์มาเอาแชมป์ที่ศุภชลาศัยนะนะ ก็ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยดูอีกทีวินฟรีดหรือว่ามาโน่อย่างน้อยก็ น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของ ข่าวฟุตบอลไทยเอาประมาณนี้ก่อนวันนี้เงียบๆนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มี เอฟ เอ คัพเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงผลบอลเมื่อวานนี้ยูโรปาลีกแบบรวดเร็วนะครับโรม่าชนะครู ห้าศูนย์ โซเซดาชนะอักมา หนึ่งศูนย์ ราปิดชนะดันด็อก สี่สาม เสียดายดาวด็อกนะครับ เทาเคชนะ พี เอส วี สี่หนึ่ง นะครับโอโมเนียแพ้กรานาดา ศูนย์สอง สลาเวียชนะนีส สามสอง ชิวาสปอร์ชนะคาราบัก สองศูนย์ เลสพอชนันชนะสตองดา สามหนึ่ง ริเยกาแพ้นาโปลี หนึ่งสอง ฮาโปเอลเบียชิวาแพ้เลโวคูเซน สองสี่ ฮอฟเฟนไฮม์ชนะสโลวานลิเบเรช ห้าศูนย์ ชอยาลูฮังส์แพ้ เอ เค เอเทนส์ หนึ่งสี่ เลสเตอร์ชนะบราก้า สี่ศูนย์ เฟเยนูชนะ ซี เอส คา มอสโก สามหนึ่ง ดินาโมซาเกร็บชนะโฟล์ฟสเบอร์เกอร์ หนึ่งศูนย์ เรสตาชนะเกน สองหนึ่ง เซลติกแพ้สปาร์ต้า หนึ่งสี่ น่าผิดหวังนะครับยังบอยส์ชนะ ซี เอส คา โซเฟีย สามศูนย์ อันทเวิร์ปแพ้ลาคลินส์ ศูนย์หนึ่ง บีอาร์เอลชนะบัคคาบี้เทลอาวีฟ สี่ศูนย์ นะครับทีมดีเด่นให้เป็นเผาเคเทสโลนิกี้ไปเมื่อวานนี้ที่ชนะ พี เอส วี อย่างอุกอาจนะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็มีจริงสปาร์ตาปรากก็น่าสนนะครับแต่ เราก็มอบรางวัลนี้ให้เผาเคอยู่ดีนะครับ สำหรับทีมประจำวันเมื่อวานนี้นะครับไปกันที่ วิเคราะห์ ฟุตบอลใน วันศุกร์นะครับมีสองคู่ด้วยกันนะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับมีเรื่องพูดกันก็ ลองดูแฟนบอลชาวไทยอย่างเรานะครับไม่มีเรื่องต้องเบื่อเลยนะก็จริงนะครับในฟุตบอลอ่ะเที่ยงคืนครึ่งเป็นไบรตันกับเบอร์ลี่ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับยังมองเจ้าบ้านอยู่น่าจะเบียดได้เซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลคู่นี้เล่นกันตีสามมองเจ้าบ้านนะครับ เอฟ เอ คัพรอบแรกมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะค่อยไปว่ากันที่ผลแล้วกันแชมเปี้ยนชิพมีตีหนึ่งคาร์ดิฟกับบริสตอลซิตี้ฟอร์มก็เรื่อยๆมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมองว่าคาร์ดิฟอาจจะเบียดอาจออกเสมอได้นะครับลีกเอิงมีตีสามสตาร์สบุกกับมาร์กเซยทีมเยือนเถอะนะครับ บุนเดสลีกาก็ตีสองครึ่งเบเรนกับโคโลนคู่นี้ก็ยังให้ท้ายเจ้าบ้านหน่อยๆอาจหลุดเสมอนะครับเซเรียอาซาซูโอโลกับอูดิเนเซ่ตีสองสี่สิบห้าเจ้าบ้านดูดีกว่า ในกระดาษนะครับ โปรตุเกสมีเบเรเนสกับริโออาฟตีสองครึ่งนะครับลาลิก้าเอลเช่กับเซลตาคู่นี้เล่นกันตีสอง นะครับ อุ้ยผมพลาดหนักมากเลย อ่าอีกทีแชมเปี้ยนชิพตีหนึ่งนะครับคาร์ดิฟบริสตอลซิตี้ลีกเอิงตีสามสตาร์สบุกกับมาร์กเซยตีสองครึ่งเบรเมนกับโคโลนตีสองสี่สิบห้าซาซูโอโลกับอูดิเนเซ่ตีสามครึ่งนะครับเบเรเนสกับริโออาร์ตีสามเอลเช่กับเซลตาบีโก้นะครับสกอตแลนด์เออเอลเช่เซลตาบีโก้ให้ทีมเยือนอาจจะยังเบียดอยู่แต่ฟอร์มจริงเซลตาไม่ดีเลยนะครับ สกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับก็เตะกันหลายคู่ตีสองสี่สิบห้าอาเบอร์นีนกับฮิปส์นะครับมองเจ้าบ้านอยู่นะครับลอสเคาน์ตี้กับลิวิงสตันคู่นี้ก็มองทีมเยือนเซนต์จอห์นสโตนกับคิลมาน็อกคู่นี้ เจ้าบ้านหรือเสมอนะครับเซนเมเรนกับดันดียูไนเต็ดคู่นี้ก็ ยังให้ท้ายทีมเยือนอยู่ออกเสมอเหมือนกันนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ฟอร์ตูน่าซิตาร์ดสโวคู่นี้ตีสองประมาณนี้นะครับ นี่คือในส่วนของฟุตบอลวันนี้คนที่ฟังฟุตบอลอย่างเดียวก็น่าจะยาวหน่อยนะครับไปกันที่ กีฬาอื่นๆ กันบ้างนะครับเอาเริ่มจากฟอร์มูล่าวันกันก่อนนะครับก็ซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะจัดฟอร์มูล่าวันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ประกาศแล้วนะครับมีสนามซาอุดิอาระเบียในปีหน้า สัญญาที่ทำไว้ก็สิบปีอย่างสูงนะครับ ที่เราก็ไม่รู้ว่าเนาะมันจะจัดได้ถึงสิบปีไหมเพราะอย่างอินเดียก็อยู่สี่ปีเองอันนี้เก็บไว้เล่าให้ลูกหลานฟังได้แล้วนะครับเพราะว่าอินเดียกลางปีไม่น่าทันโกเรียนกลางปีนี้ก็ไม่น่าจะทันกันแล้วเอาเข้าจริงนะครับ เอาหนัก นะครับ ก็ ลองดูนะครับก็อนาคตฟอร์มูล่าวันอาจจะไปแข่งที่แอนตาร์กติกานะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในส่วนของจักรยานเบลต้าเมื่อวานนี้นะครับผู้ชนะเมื่อวานยาสเปอร์ฟิลิปเซนนะครับ ก็ ชนะไปได้จริงก็เบียดเบียดกันมานะครับ คนที่ตามมาเป็นปาสคาลอัคเคอร์มันนะครับแล้วก็ยานนิกสเตมเล่นะครับผู้นำเป็นปริมอสโลกริชอยู่นะครับนำริชาร์ดคาราปาสสามสิบเก้าวินาทีฮิวชคาฟี่สี่สิบเจ็ดแดมาตินหนึ่งนาทีสี่สิบสองเอนริกมาสสามนาทียี่สิบสามใกล้จบแล้วสำหรับเวลต้านะครับแล้วก็ปีที่ยอดเยี่ยมของปริมอสโลกริช ถ้าไม่พลาดอะไรอีกนะครับ รายการต่อไปก็ เอาเป็นคริกเก็ตซะหน่อยนะครับอินเดียเมื่อวานนี้นะครับอินเดียพรีเมียร์ลีกมุมไบชนะเดลีห้าสิบเจ็ดแต้มมุมไบมาก่อนตีสองร้อยนะครับยาดาฟห้าสิบเอ็ดคีชานห้าสิบห้าไม่ออกนะครับ แอชวินทำสาม wicket เสียยี่สิบเก้านะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาจริงเดลีนะครับได้สตอยนิสตีหกสิบห้าแต่ทีมขว้างดีดีกว่าเยอะของมุมไบยัสปิบุมลาสี่ สี่ wicket ออกสิบสี่เทรนโบสอง wicket ออกเก้านะ เออโทษสอง wicket เสียเก้าบุมลาสี่ wicket เสียสิบสี่นะครับมุมไบอินเดียนทีมอันดับหนึ่งในฤดูกาลปกติก็เข้าชิงเป็นทีมแรกนะครับติดตามต่อไป ก็ เดลีแพ้จะไปเจอผู้ชนะระหว่างบังกาลอกับไฮเดราบัด นะครับติดตามได้ที่นี่นะครับแหล่งเดียวในประเทศไทยที่จะมีข่าวคริกเก็ตนะครับ และก็คริกเก็ตหญิง อุ่นเครื่องที่ มันก็ไม่อุ่นเครื่องก็เป็นรายการนั่นแหละนะครับที่ ยู เอ อี เหมือนกันทีมคืออย่างนี้นะครับคริกเก็ตหญิงของอินเดียปีนี้มีนักคริกเก็ตไทยณัฐยาจันทำนะครับก็น่าจะเป็นมือตีมือหนึ่งของประเทศในขณะนี้ที่ได้ ไปร่วมเล่นด้วยนะครับที่ ยู เอ อี ตอนนี้เธอไปเล่นให้กับทีม Trailblazers นะครับหนึ่งในสามทีมมีทีม Velocity อีกทีมหนึ่ง ก็ Velocity เมื่อวานเจอ Trailblazers Velocity ตีสี่สิบเจ็ดออกหมดนะครับ Trailblazers ก็ ตีแซงได้หมดไปแค่เจ็ด over กับห้าลูกดังนั้นณัฐยาจันทำเลยไม่ได้ลงมาตีนะครับแต่ก็ชนะไปได้ไม่ยากนะ Trailblazers เองได้ โซเฟีย เคิลสโตนนะครับสี่ wicket เสียเก้าแต้มเท่านั้นนะครับถือว่าผลงานดีทีเดียวที่เมืองชาจาก็ ก็ดีก็หวังว่าจะได้เห็นนักคริกเก็ตไทยลงไปตีบ้างแต่ก็ถ้าผลงานทีมดีมีก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับก็ แต่ประสบการณ์แหละคนจะได้รู้จักเอาเข้าจริงนะครับ นี่คือข่าวฝั่ง ยุโรปนะครับข้ามข้ามมาเอเชียนิดนึงด้วย เอาฝั่งอเมริกากันบ้างขอกอล์ฟก่อนนะครับวีวินฮูสตันโอเพนนะครับผู้นำเป็นแบรนช์ชลีเคอร์นะครับห้า under par ตามมาด้วยคาเมรอนเดวิสไมเคิลทอมสันสกอตตี้เชฟเลอร์คาร์ลอสออร์ทิสฮาโลบานเนอร์ที่สามเจสันเดย์สาม under par หกคนในนี้นะครับ ในส่วนของ นักกอล์ฟ ไทยไม่มีนะครับในรายการนี้แต่ก็รายงานนะเพราะเป็น พี จี เอ ทัวร์ที่ฮิวสตันนะครับแชมป์เก่าไปแล้วเป็นแลนโตกริฟฟินส่วนผู้หญิงก็ควรจะเป็นรายการโตโต้เจแปนคลาสสิกแต่ไม่ได้เล่นนะครับ รายการต่อไปของผู้หญิงก็พูดไว้ก่อนนะครับ Pelican Women's Championship สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ในส่วนของกีฬาทีมกันบ้างเอาข่าวที่ ไม่ดีก่อน นะครับ คือ ในส่วนของมหาวิทยาลัยโอเรกอนสเตทนะครับมีการ มีข่าวออกมานะครับคือ มีนักกีฬาปีหนึ่งคนหนึ่งผู้หญิงนะครับไคล่าเวเทอร์สนะครับล็อกตัวล็อกตัวเองไว้อยู่ใน ห้องน้ำนะครับแล้ว โทรไปที่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับบอกว่าเออ คือเธอเป็นนักวอลเลย์บอล นะครับในมหาวิทยาลัย แล้วก็ ก็คือบอกว่า โค้ชของมหาวิทยาลัยโอเรกอนสเตทนะครับก็คือว่าเออ ปฏิบัติต่อผู้เล่นมหาวิทยาลัยไม่ดี นะครับแล้วเป็นปัญหาคือมีเรื่องมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วแต่เธอก็มีผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ออกมา พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็ ต้องติดตามข่าวต่อไปว่าจะเป็นยังไงกับ Oregon State แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับแต่ก็มานำเสนอเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างนะครับ อาร์ อี เอส พี เอ็น นั้นปลดพนักงานออกไปประมาณสามร้อยคน นะครับ แล้วก็อาจจะเอางานออกไปอีกสองร้อยตำแหน่งใน อนาคตด้วยคือ การตัดประมาณห้าร้อยตำแหน่งนี้คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ อี เอส พี เอ็น เองนะครับก็ ลองติดตามดูคือตอนนี้เรตติ้งตกกัน เยอะแยะนะครับ เนื่องจากว่า คนก็ไม่ดูกีฬา กันก็อย่างรอบชิงคือรอบชิง N ทุกกีฬาเลยพูดง่ายๆยกซูเปอร์โบว์จริงผู้ชมก็ตกแต่ยังไม่เกี่ยวโควิดแต่กีฬาอีกอื่นอีกสามอันก็คือมันไม่ดีในสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็ปลดทิ้งกันไป ก็ เอ็น เอฟ แอล กันบ้างนะครับก็ทีม Las Vegas Raiders เสียสิทธิ์ รอบที่หกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเนื่องจากว่าละเมิดนโยบายโควิดก็เลยจัดการตัดทิ้งซะเลยนะครับเสียสิทธิ์รับไปหนึ่งอัน ในปีที่จะมาถึงนี้ค่าปรับอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ ก็เป็นทีม ห้าแสน แล้วก็กรูเดนโดนไปอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ก็เขาบอกแล้วยังทำนะครับก็ตามนั้นนะครับ ก็ เอ่อ สนามกีฬา อเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยนี่ก็ เรื่องของผู้ชมนี่ก็ ทำเกิดการเสียเปรียบกันเยอะนะครับที่แน่ๆนะครับที่มิชิแกนสเตเดียมบ้านของมหาวิทยาลัยมิชิแกนมีผู้ชมเข้ามาแค่หกร้อยสิบห้าคนจากนโยบายโควิดนะครับที่แพ้ พระปากคว่ำนะครับกับมิชิแกนสเตทใน สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเจ้าบ้านห้าทีมนี้ก็คือแพ้รวดเลย นะครับในเกมสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาอธิบายกันเดี๋ยวอเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยพรุ่งนี้นะครับ เกม แพ็ค สิบสอง นะครับที่จะเปิดฤดูกาลแคลิฟอร์เนียกับวอชิงตันยกเลิกนะครับเนื่องจากมีปัญหาโควิด สิบเก้า ในมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับก็จะทำให้ โอกาสผู้เล่นพวกนี้จะได้ขึ้นวงการก็ยากขึ้นไปอีกนะครับเกมก็น้อย นะครับแล้วก็ เอ่อยิ่งไม่ได้เล่นอีกนะครับมันก็เสียโอกาสไปแต่สองมหาวิทยาลัยนี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นใน ช่วงหลังๆอยู่แล้วนะครับ แต่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็ติดตามกีฬากันได้แต่หลายคนยังติดตามเลือกตั้งอยู่นะครับช่วงเย็นน่าจะชัดเจนขึ้นในหลายๆรัฐนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันที่กีฬาพรุ่งนี้น่าจะเยอะมากนะครับหวังว่าผมจะไม่ลืมอะไรไปซะก่อนนะครับโชคดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับ